สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ถามเข้ามาว่าน้องจะไปตะลุยโจทย์ที่คอร์ส Speed Up หรือคอร์ส Sprint ดี อ่ะ ก็จะมาดู สอง เล่มนี้สำหรับตัว Speed Up นะคะ จะเป็นเลเวลหนึ่งแล้วก็ตัว Sprint จะเป็นเลเวลสอง ก็คือเรียงลำดับต่อกันระดับความยากจะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปตัว Sprint ถามว่าน้องจะเหมาะกับคอร์สไหนต้องมาดูว่าเคยมีพื้นฐานมาประมาณไหนสำหรับน้องที่เคยเรียนเนื้อหามาแต่ยังไม่เคยตะลุยโจทย์ จะแนะนำให้เริ่มที่ตัว Speed Up ก่อน สอง วิชานี้จะรวมกันมีประมาณ เจ็ดร้อย ข้อใช้เวลาเรียนประมาณ หกสิบ ชั่วโมง เนื้อหาในคอร์สนี้จะสอนค่อนข้างจะละเอียด มีระดับความยากจากง่ายไปปานกลางแล้วก็ไปสูง เราจะเรียนไปด้วยกันทำโจทย์ไปด้วยกัน ตั้งแต่พื้นฐานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้องมีเทคนิคที่จะสามารถทำโจทย์ได้ด้วยตัวเอง คอร์สนี้ค่อนข้างละเอียดมากเหมาะกับน้องที่เรียนเนื้อหามาแต่ยังไม่เคยตะลุยโจทย์ แต่สำหรับคนที่อยากจะไปเจอโจทย์ยากๆ เพราะเคยตะลุยโจทย์มาบ้างแล้ว และอยากสอบเข้าห้องเรียนพิเศษ แต่เน้นว่าต้องเคยตะลุยโจทย์มาบ้างแล้ว เพราะว่า สอง เล่มนี้อ่ะคอร์ส Sprint เนี่ยจะค่อนข้างยากกว่าตัว Speed Up นิดนึง เพราะว่าเน้นเข้าห้องเรียนพิเศษ แล้วก็เป็นข้อยากที่เกินหลักสูตรจำนวนข้อสอบของ สอง วิชานี้จะมีประมาณ ห้าร้อย ข้อ ใช้เวลาเรียนอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็เน้นเป็นข้อยากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีพื้นฐานมาแล้วมาที่คอร์สนี้เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่ามันยากไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเลือกเลเวลให้ถูกกับน้องจะดีที่สุดค่ะ สอบเข้าม หนึ่ง สนามไหนก็ไม่ยาก อยากรู้ว่าน้องเหมาะกับคอร์สไหน เริ่มที่คอร์สอะไรดี ทักมาหาพี่ Together เดี๋ยวเราช่วยดูค่ะ